การยึดเมืองได้ แต่ไม่ได้มีองค์พระประมุข รับรอง อำนาจ ก็ไม่สามารถที่จะ มีอำนาจในการที่จะปกครองประเทศได้ หมด ความไว้วางใจซึ่งกันและกัน นี่หนัก กว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างพลเอกชาติชายชุนวัน กับพล เอกสุนทรคงสมพงษ์และนายทหารรุ่น ศูนย์หนึ่งสี่สาม รุ่นของพลเอกสุจินดาหรือจปรห้า กินกาแฟปาตั้งโกด้วยกันตอนเช้านัดกันทุกเช้าทุกสัปดาห์สัปดาห์ละครั้ง ในวันพุธ กินกาแฟปาตั้งโกด้วยกัน ในวงนั้นก็จะมีนายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีกลาโหมก็คือพลเอกชาติชาย ก็จะมีพลเอกสุนทรคงสมพงษ์พลเอกสุจินดาพลเอกเกษตรและก็แม่ทัพเรือ แล้วอาจจะมีเสนาธิการทหารเข้ามาร่วมเป็นบางครั้ง นี่กินกันทุกสัปดาห์ครับกาแฟปาต้องโกสุดท้าย เมื่อ พลเอกชาติชายชุนวัน รับพันเอกมนูรูปขจร ซึ่งเป็นไม้เหมือไม้เมากับจปรห้านี่คือพันเอกมนูรูปขจรนี่เป็นจปรเจ็ดก็เป็นไม้เหมือไม้เมากันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เรียนหนังสือเข้ามาเป็น นายทหารคนสนิทแล้วก็เลื่อนยศให้ด้วย จากพันเอกขึ้นเป็นพลตรีแล้วก็อยู่ใกล้ชิดติดกับ พลเอกชาติชาย ความหวาดระแวงก็เกิดขึ้น เพราะพลเอกชาติชายท่านก็รู้นี่ครับ ไอ้ที่นั่งกิน ปาตั้งโกด้วยกันทุกสัปดาห์กาแฟปาตั้งโกด้วยกันตอนเช้าตีห้านัดกันเนี่ย ท่านต้องรู้สิครับว่า คนที่นั่ง อยู่ต่อหน้าท่านพวก แม่ทัพทั้งหลายเนี่ย คิดอะไรกับท่าน เมื่อท่านเอาพันเอกมนูรูปกระจรมาและเลื่อนยศเป็นพลตรีให้เนี่ยให้กลับเข้าราชการและเลื่อนให้อีกเนี่ย ตั้งแง่กันแล้ว และยิ่งหนักไปอีกเมื่อท่านตัดสินใจที่จะมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง กลาโหม พลเอกอาทิตย์กำลังเอก เข้าร่วมรัฐบาล ในฐานะ เป็นรองนายกรัฐมนตรี ร่วมในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับแต่เมื่อ ความสัมพันธ์ที่กินกาแฟปาตั้งโกด้วยกันทุกเช้าทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละครั้งเนี่ย พลเอกชาติชายเสริมกำลังโดยเอาพันเอกมนูญเข้ามาเลื่อนยศเป็นพลตรีให้กับเข้ารับราชการใหม่แล้วเลื่อนเป็นพลตรีนี่ ดึงพลเอกอาทิตย์จากรองนายกธรรมดาให้มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง กลาโหมเพื่อจะบังคับบัญชาเหล่านายทหารทั้งหลาย ท่านทั้งหลายครับ สุดท้ายก็จบลง ด้วยการรัฐประหาร นี่แค่ ตั้งคนที่ไม่ถูกกัน เข้ามานะ ตั้งคนที่ไม่ถูกกันเข้ามา เป็นทหารในกองทัพแต่ไม่กินเส้นกัน เข้ามายังถูกรัฐประหาร ค้นหาหนังสือในการที่จะ โยกย้ายเพราะเข้าใจว่าถ้า แต่งตั้งพลเอกอาทิตย์เป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมแล้ว นั่งเครื่องบินไปถวายสัตย์ ต่อหน้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าซึ่งเวลานั้นแปรพระราชฐานคือท่านไปอยู่ที่เชียงใหม่ พอถวายสัตย์เสร็จก็จะมีอำนาจตามกฎหมายเต็มที่ ก็มีข่าวลือว่าพอพลเอกอาทิตย์มีอำนาจในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเต็มที่แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงในกองทัพ ปรับลดโยดย้ายอาจจะย้ายผู้บัญชาการทหารบกเลยก็ได้ นี่แค่ข่าวลือนะครับ ยังจบด้วยการรัฐประหาร แต่นี่มันไม่ใช่ข่าวลือครับ การกระทำของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็คือการเสนอให้มีการแก้พระราชบัญญัติกลาโหมไม่ใช่ข่าวลือครับเสนอจริง เหมือนที่ผมบอกไง นี่มันร้ายแรง ต่อการดำรงอยู่ ในฐานะ แยกเป็นอิสระไม่ได้ถูกการเมืองเข้ามา ชี้นำ การแต่งตั้งโยกย้ายทั้งหมด ล้วนแล้วแต่เป็นอำนาจสิทธิ์ขาดของผู้บัญชาการเหล่าทัพเพราะถืออยู่สี่เสียง ถ้ารวมกับปลัดก็เป็นห้าเสียง สภากลาโหม ไม่มีหกคนก็มีแค่เจ็ดคนแค่นั้นแหละครับเพราะกระทรวงกลาโหมส่วนใหญ่แล้วก็จะมีรัฐมนตรีช่วยเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้น ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็ต้อง ชั่งน้ำหนักครับ ถ้าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทำเอง ท่านจะไปโยนเผือกร้อนและท่านจะไปวางระเบิดเวลาให้มันระเบิดแตกใส่หน้านายกรัฐมนตรีเศรษฐาหรือแตกใส่หน้า ท่านผู้นำทักษิณทำไมล่ะ นี่เท่ากับเอาระเบิดที่ถอดสลักแล้วตั้งเวลาแล้วตึ๊ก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 ไปโยนไว้ในมือของเศรษฐาโยนไว้ในมือของทักษิณนี่นะ ถ้ารัฐมนตรีกลาโหมทำเองนะแต่ถ้า รัฐมนตรีกลาโหมทำตามที่ท่านทักษิณสั่ง นั่นหมายความว่า ท่านทักษิณต้องรู้ว่าจุดจบของเกมนี้คืออะไร จุดจบของเกมนี้ จบลงด้วยแอนแอน เพราะเหตุการณ์นี้ถ้าเทียบเคียงกับที่ผมยกกรณีเกิดรัฐประหารวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อย สามสิบสี่ จับพลเอกชาติชายบนเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ มูลเหตุ ในสมัยนู้นกับมูลเหตุในสมัยนี้ที่กำลังเสนอแก้ไปนี่ ครั้งนี้นี่ร้ายแรงกว่าเป็นร้อยเท่าทวีคูณ ในความรู้สึกของชายชุดเขียวนะครับ ซึ่งไม่รู้สึกเหมือนกับประชาชนหรอก ผู้นำชายชุดเขียวเขาก็จะรู้สึกแบบเขาไม่รู้สึกแบบประชาชน เมื่อมันมีแค่สองอย่าง คือรัฐมนตรีกลาโหมทำเอง กับสองท่านทักษิณทำ สั่งให้ทำ แต่ไม่ว่าจะทำเองหรือสั่งให้ทำ กรรมก็เป็นเครื่องชี้เจตนา กรรมคืออะไรครับกรรมก็คือการกระทำการกระทำก็คือต้องการที่จะแก้ พระราชบัญญัติกลาโหมเนี่ย เปลี่ยนจำนวน ของ สมาชิกสภากลาโหม ให้ฝ่ายการเมืองมีจำนวนมากกว่ากองทัพ จะได้แต่งตั้งแม่ทัพหนึ่งแม่ทัพสองแม่ทัพสามแม่ทัพสี่ แต่งตั้งผู้ช่วย ผู้บัญชาการทหารบกสองตำแหน่ง รองผู้บัญชาการทหารบกหนึ่งตำแหน่งเสนาธิการทหารบกอีกหนึ่งตำแหน่ง แล้วสามารถที่จะแต่งตั้งแม่ทัพน้อย รองแม่ทัพภาค ลงลึกไปอีกครับ ผู้บัญชาการกองพล กองพลที่หนึ่งกองพลที่สองกองพลที่หนึ่งตั้งอยู่กรุงเทพ กองพลที่สองตั้งอยู่ที่ ปราจีนบุรีกองพลทหารราบที่สองเนี่ยกองพลเก้าอย่างนี้อยู่กาญจนบุรีนี่เอาทหารที่มันชอบยึดอำนาจกันเนี่ย ไม่ใช้กองพลที่หนึ่งก็ใช้กองพลที่สองไม่ใช้กองพลที่สองก็ใช้กองพลที่เก้า มีสมัย รัฐประหารปีสี่เก้าแล้วครับเอาทหารจากกองทัพภาคสามของพลโทสะพังนั่งรถทัวร์มาเข้ามายึดอำนาจก่อนที่แม่ทัพภาคหนึ่งพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาจะเคลื่อนกำลังจากกองพลทหารราบที่สองปราจีนบุรีเข้ามา ควบคุมกรุงเทพมหานครอย่างเบ็ดเสร็จแต่หน่วยล่วงหน้ามาจากกองทัพภาคสาม มาจากพิษณุโลก นั่งรถทัวร์มานั่งรถไฟมา แต่งกายธรรมดา แล้วค่อยมาเปลี่ยนชุดเป็นทหารอยู่ที่กรุงเทพ ท่านทั้งหลายครับ นี่คือประวัติที่เล่าให้ฟัง ดังนั้น การแก้พระราชบัญญัติ กลาโหมนี้ จึงถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น เหมือนตั้งระเบิดเวลานี่แหละครับ กดแล้ว เวลาก็เริ่มนับถอยหลังไป จะนับถอยหลัง วัน จะนับถอยหลังสัปดาห์หรือนับถอยหลังเดือนไม่รู้แต่พอถึงวันนะมันก็จะเกิดระเบิดขึ้นการระเบิดก็คือการแอนแอนแอน ท่านทักษิณท่านมีดีอะไรท่านถึงไม่กลัวแอนแอนแอน ผมขอยกกรณีตัวอย่างสองกรณีนะครับ ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย กับ เกิดขึ้นในประเทศสเปนมาเป็นกรณี และผมก็เชื่อว่า ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาและท่านผู้นำทักษิณก็น่าจะมีข้อมูลเหมือนที่ผมมีนี่แหละ ถ้า อยู่บนฐานความคิดเหมือนที่ท่านสววันชัยแสนสิริ ได้ออกมาตีแสกหน้าชายชุดเขียว เอาไม้หน้าสามฟาดแสกหน้าไม่ใช่เคลี้ยงด้วยกระถางต้นไม้นะครับหรือก้อนอิฐนะใช้ไม้หน้าสาม ฟาดหน้าเลย ฟาดหน้าไม่พอสววันชัยยังกระโดดถีบสกายคิก <laughs> ไปที่ยอดอกของชายชุดเขียวอีก ด้วยประโยคที่ว่าใครจะกล้า ปฏิวัติ เพราะ ท่านผู้นำทักษิณ มาเพราะอาญาสวรรค์ น่าจะใช้คำนี้นะอาญาสวรรค์ ตีความหมายก็คือ ท่านผู้นำทักษิณท่านเป็นคนที่มีอาญาสิทธิ์ ถ้าเราดูหนังกำลังภายใน หรือว่าดูหนังจีนที่เกี่ยวกับราชวงศ์เนี่ย หรือดู หนังเปาบุญจิ้น จะมีอยู่สองสามอย่างนะครับเขาเรียกว่าอาญาสิทธิ์เช่น เสื้อคลุมของฮ่องเต้ นี่ผมเคยดูเปาบุญจิ้นนะ เอาเสื้อคลุมของฮ่องเต้มาคลุมร่างของผู้กระทำความผิด คลุมแล้วไม่มีใครสามารถแตะต้องได้เพราะอยู่ภายใต้เสื้อคลุม ของ องค์ฮ่องเต้ หรือถ้าดูหนังกำลังภายใน ก็จะมีนายทหารบางคนหรือแม่ทัพบางคนได้รับดาบอาญาสิทธิ์ของฮ่องเต้สามารถจัดการได้ทุกอย่างฆ่าคนได้ทุกคน เขาเรียกมีอาญาสิทธิ์หรืออาญาสวรรค์ คำถามก็คือถ้าคนระดับ สมาชิกวุฒิสภานะ และเป็นตัวจี๊ดของฝั่งพลเอกประยุทธ์นะครับ และสววันชัยนี่แหละที่เป็นคนเขียน คำถามพ่วง ที่แอบไปซ่อนไว้ ในประชามติให้สมาชิกวุฒิสภา สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้ ในช่วงห้าปีแรกก็วันชัยนี่แหละครับเป็นคนทำ ผมไม่ได้กล่าวหาท่านนะ พี่วันชัยแกรับสารภาพเองแกรับสารภาพในงานเลี้ยงแล้วมีคนถ่ายคลิปไว้ แล้วก็เอามาคลิปมาเผยแพร่ ภูมิใจมาก ที่สามารถ เอาสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้ง ของเผด็จการ มาเลือกนายกรัฐมนตรีร่วมกับคนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน นี่ท่านภูมิใจมากแต่วันนี้ท่านมารับรอง มาการันตี เพราะท่านเป็นสายตรงนี่ครับท่านทำรัฐธรรมนูญมาท่านให้สวได้เลือกนายกท่านก็ต้องเป็นคนสายตรงท่านมารับรองว่าท่านผู้นำทักษิณมีอาญาสวรรค์ มีอาญาสวรรค์ โอ้ ใครจะปฏิวัติใครจะกล้าใครจะทำเนี่ยกระโดดถีบยอดอกของชายชุดเขียว เอาไม้หน้าสามฟาดหน้าชายชุดเขียวอีกว่าใครจะทำเนี่ย ก็เหมือนตอนที่เปามุนจิ้นจะลงโทษ ราชบุตรเขย เขาเอาเสื้อคลุมฮ่องเต้มาคุม ราชบุตรเขยไว้นี่ท่านไปดูตอนนี้ตอนนี้ดังมาก ทำอะไรไม่ได้ อาญาสวรรค์ ดังนั้นสองกรณีที่เกิดขึ้นในโลกนะครับ เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในประเทศไทย เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่ประเทศสเปน ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือ ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้ ร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ รองผู้บัญชาการทหารบก พลเอกสันจิตปฏิมาและ ผู้บัญชาการกองพันผู้บังคับการกองพันยานเกาะมพันสี่ พันเอกมนูรูปขจร ได้ยกกำลังเข้ายึด กรุงเทพมหานคร จับพลเอกเปรมไว้ที่บ้าน พันเอกประจักษ์สว่างจิตไปจับเลยอยู่ที่บ้าน แต่พลเอกเปรมก็ฉวยจังหวะลอยหนีออกมาได้ เพราะบอกว่าจะเข้าไปกับบังคมทูล ต้องเข้าวัง <laughs> ก็ทหารก็ปล่อยไปไปเข้าวัง ทหารที่เข้ามาร่วม กับการ ยึดอำนาจในช่วงเมษาครั้งนั้นนี่ครับ สี่สิบสองกองพันรบ ยึดกรุงเทพได้อย่างเบ็ดเสร็จเลย สี่สิบสองกองพันรบ ยึดอยู่ได้ประมาณสามวัน ด่ากันออกอากาศ ฝั่งที่ยึดกรุงเทพได้ก็ออกอากาศทางวิทยุ แห่งประเทศไทยเนี่ยกรมประชาสัมพันธ์ ถ่ายทอดผ่านโทรทัศน์ของกรมประชาสัมพันธ์ ด่าพลเอกเปรม ฝั่งพลเอกเปรมหลังจากที่ ทูลเชิญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า สมเด็จพระบรมราชินีนาถและ องค์รัชทายาทเนี่ยพระประยุรญาติเนี่ยไปอยู่ที่กองทัพภาคสอง ทางนั้นก็ วิทยุด่ากันเหมือนกัน ต่อสู้กัน ด้วยสื่อกองทัพภาคสี่ก็ร่วมกับกองทัพภาคสองกองทัพภาคสามก็ร่วมกับกองทัพภาคสองกลายเป็นว่า คนที่ยึดกรุงเทพได้มีแต่พวกกองทัพภาคหนึ่ง ที่ผมยกกรณีนี้ก็คือว่าการยึดเมืองได้ แต่ไม่ได้มีองค์พระประมุข รับรอง อำนาจ ก็ไม่สามารถที่จะ มีอำนาจในการที่จะปกครองประเทศได้นะครับ การรัฐประหารสำเร็จ จะต้องมีการรับรองขององค์พระประมุข นี่เกิดขึ้นในประเทศไทยยึดเมืองได้ สองสาม วันยึดกรุงเทพได้ สองสาม วันแต่สุดท้ายกลายเป็นกบฏ เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้ว มีอำนาจ มีกำลัง มากกว่า ก็ไม่สามารถที่จะ ยึดอำนาจได้สำเร็จ จาก คนที่จะชนะ กลายเป็น กบฏ เมษาฮาวายเกิดขึ้นในประเทศไทย ท่านทั้งหลายก็ลองไปค้นดูครับรายละเอียดเยอะแยะแต่สุดท้ายที่ผมพูดก็คือ การปกครองของประเทศเรามันเป็น Constitution Monarchy The King Can Do No Wrong นี่หลักเป็นอย่างนี้ ดังนั้นไม่ว่าการรัฐประหารเกิดขึ้นแล้วยึดได้ ถ้า ไม่มีพระบรมราชโองการรับรองคณะ ยึดอำนาจนั้นให้ มีอำนาจในการปกครอง ก็กลายเป็นการ ยึดอำนาจเถื่อนเป็นคณะปกครองเถื่อน ไม่ได้รับรองตามกฎหมาย เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้ว กบฏเมษาฮาวายสองสี่